บอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจ เอส เอ็ม อี ต้องดูค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับตังๆนะคะ บอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจ เอส เอ็ม อี ต้องดูค่ะ เพราะว่าเรามีเครื่องพิมพ์วันผลิตนะคะ รุ่นใหม่จาก iMark มาฝากกัน นั่นก็คือรุ่น Compact Inkjet ค่ะ ตัวเครื่องเนี่ยมีขนาดเล็กนะคะ เหมาะสำหรับธุรกิจที่มีพื้นที่จำกัด แล้วก็ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่าจะราคาแพง เพราะว่าน้องคนนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนค่ะ ภายในกล่องนะคะ นอกจากตัวเครื่องแล้วก็สายพานเนี่ยก็จะมีตลับหมึกมาให้นะคะ น้ำยาลบคำผิดแล้วก็แฟลชไดรฟ์ด้วยค่ะ เดี๋ยววันนี้ตังๆจะมาสอนกันว่าเครื่องนี้เนี่ยจะใช้ยังไง บอกเลยว่าใช้ง่ายมากๆค่ะสำหรับหน้าจอของเครื่องนี้นะคะ เป็นแบบทัชสกรีนใช้งานง่ายค่ะ ตัวเมนูนะคะจะคล้ายๆกับ iMark Handheld Inkjet หรือว่ารุ่น iMark ซี ไอ เจ เลยละค่ะ พอเปิดเครื่องมานะคะ ให้เราไปที่ปุ่มเมนู แล้วก็เลือกข้อความค่ะ เราก็สามารถพิมพ์ข้อความนะคะ ลงไปตรงนี้ได้เลย ซึ่งได้สูงสุดถึง ห้า บรรทัดเลยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังได้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษอีกด้วยค่ะ พอเราได้ข้อความที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็สามารถปรับขนาดได้ค่ะ ซึ่งขนาดสูงสุดเนี่ยก็คือ สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตรเลยนะคะ เมื่อได้ขนาดที่พอใจแล้วเนี่ยให้กดตกลงหนึ่งทีค่ะ แล้วก็กดคำว่าส่งพิมพ์นะคะ ส่วนใครที่ยังไม่พอใจเนี่ยอยากจะปรับความเข้มขึ้นอีก ก็ไปที่เมนูตั้งค่าการพิมพ์พารามิเตอร์ตลับ และสามารถปรับความเข้มได้สูงสุดถึง หก ระดับเลยค่ะ คุณภาพในการพิมพ์นะคะ สูงสุด หกร้อย ดี พี ไอ เรียกได้ว่าสามารถพิมพ์เป็นรูปภาพได้เลยค่ะ หลังจากที่เราตั้งค่าทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ค่ะก็สามารถนำบรรจุภัณฑ์ของเรามาวางไว้บนรางแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็กด forward แบบนี้ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งความเร็วของสายพานนี้นะคะ เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ สิบห้า เมตรต่อ หนึ่ง นาทีค่ะ ถ้าคิดแล้วเนี่ย หนึ่ง นาทีเราจะสามารถพิมพ์แบบนี้ได้ถึง หนึ่งร้อย ชิ้นเลยนะคะ บอกเลยว่าสบายๆค่ะ ตัวเสาตรงนี้นะคะ สามารถปรับขึ้นลงได้ถึง แปด เซนติเมตร แล้วก็ที่สำคัญ หากผู้ผลิตคนไหนนะคะ ต้องการที่จะพิมพ์ข้างๆขวดน้ำเนี่ย เราก็มีอุปกรณ์เสริมสามารถทำได้สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ตัวหมึกที่ได้นะคะ ก็จะคมชัดแล้วก็กันน้ำอีกด้วย นอกจากตัวหนังสือแล้วนะคะ ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเนี่ย เครื่องนี้ก็สามารถพิมพ์ คิว อาร์ Code แล้วก็ Bar Code ได้เช่นเดียวกัน รับประกันไปเลย หนึ่ง ปีค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ หลังจากที่ได้รู้จักกับ Compact Inkjet ตัวนี้แล้ว หวังว่าจะทำให้เจ้าของธุรกิจเนี่ยสามารถตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะ คราวหน้าจะมีเรื่องราวอะไรดีๆมาฝากกันอีก อย่าลืมกดติดตามไว้ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ